เมืองทองอุตสาหกรรมอาลูมิเนียม ร่วมมือกับยูโรเซียเมททอลซัพพลายเปิดตัวผลิตภัณฑ์มิวซีรีส์เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียง บริษัทเมืองทองอุตสาหกรรมอาลูมิเนียมจำกัด ผู้ผลิตอลูมิเนียมเส้นหน้าตัดชั้นนำของประเทศไทย ภายใต้แบรนด์เมืองทอง ที่ได้รับความไว้วางใจมายาวนาน เปิดตัวผลิตภัณฑ์มิวซีรีส์โปรไฟล์ประตูหน้าต่างชุดยูโร สู่จังหวัดภูเก็ตอย่างเป็นทางการ พร้อมร่วมยินดีกับบริษัทยูโรเซียเมททอลซัพพลายตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์มิวซีรีส์เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม และการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
สวัสดีค่ะ พรชนันท์วราบุตรค่ะ กรรมการผู้บริหารบริษัทยูโรเซียเมนทอนซัพพลายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสิรินชาคูนิชกุลนะคะ เป็นกรรมการบริหารและ CEO ของบริษัทเมืองทองอุตสาหกรรมอลูมิเนียมจำกัดค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้ทำการเปิดบริษัทยูโรเซียเมนทอนซัพพลายอย่างเป็นทางการ โดยบริษัทเราก่อตั้งเพื่อที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเส้นอลูมิเนียมยูโรมิวซีรีส์ในแบรนด์ของเมืองทอง ซึ่งเรามองเห็นถึงการเจริญเติบโตของอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ต เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของ owner หรือลูกค้าที่ณตอนนี้ค่ะในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ประชาชนหรือซัพพลายเออร์ค่ะมีความเติบโตทางด้านวิลล่าโรงแรม และอื่นๆอีกมากมาย คราวนี้ค่ะทางเมืองทองก็ได้มองเห็นถึงผลิตภัณฑ์เส้นอลูมิเนียมที่จะมาตอบโจทย์ใน partner ในส่วนของผู้รับเหมาเองก็ตามหรือแม้แต่กระทั่ง owner ที่เขากำลังก่อตั้งหรือสร้างรีสอร์ทคราวนี้ค่ะยูโรเซียของเราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ support ในเรื่องของเส้นอลูมิเนียมที่ทางพี่ๆช่างอะค่ะเขาต้องการแล้วก็มีเลย นอกจากนี้ค่ะยูโรเซียเมนทอนซัพพลายนะคะในแบรนด์ของเส้นอลูมิเนียมเราก็ยังมีสีพิเศษอีกมากมาย ทั้งเป็นสีซาฮาราสีเทาซาฮาราซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดนี้ค่ะ ทางเมืองทองได้ support เส้นไว้ที่จังหวัดภูเก็ต คราวนี้หากพี่ๆช่างหรือทีมงานช่างที่ติดตั้งอะค่ะมีความสนใจ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่บริษัทยูโรเซียเมนทอนซัพพลายแล้วก็สามารถมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถ ออกไปติดตั้งตัดประกอบให้กับทางรีสอร์ทหรือ owner ที่เขามีความต้องการได้เลยอะค่ะ เป็นธุรกิจของเราเองตั้งแต่ต้นค่ะ คราวนี้เราเล็งเห็นถึงณตอนนี้ค่ะ ธุรกิจอสังหามันกำลังเจริญเติบโต คราวนี้ด้วยยูโรเซียเมนทอนซัพพลายซึ่งเป็น detail ที่พิเศษ คราวนี้ปกติอะค่ะทีมงานทีมช่างที่เขาทำงานกระจกอลูมิเนียมอะค่ะ คือถ้าสมมุติต้องการในเส้นของยูโรเซียมิวซีรีส์ต้องสั่งออเดอร์ คราวนี้ด้วยออเดอร์ที่สั่งด้วย section ที่มันพิเศษ ที่ผ่านมาที่เราทำอะค่ะ 30-45 วัน คราวนี้ยูโรเซียของเราเลยมองเห็นว่าเราก็เลยสั่ง product นี้ค่ะมาสต็อกไว้ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเมืองทองอุตสาหกรรม คือทางเมืองทองก็รีดเส้นอลูมิเนียมมาสต็อกไว้ที่นี่ทั้งสีพิเศษที่พี่ๆช่างหรือทางลูกค้าที่สร้างในรีสอร์ทโรงแรมอะค่ะสามารถที่จะมีพร้อมที่จะไปติดตั้งงานได้อย่างทันท่วงทีโดยไม่ต้องมีระยะเวลาที่มันยาวเหมือนที่ผ่านมาค่ะณตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าที่ภูเก็ตที่ยูโรเซียเมนทอนซัพพลายตัวนี้ค่ะเรามีเส้นพร้อมเสิร์ฟพูดง่ายๆเหมือนออเดอร์อาหารถ้าอยากทานตัวนี้สั่งปุ๊บได้เลย
ภายใน1 วันเหรอ
ไม่ต้องภายใน1วันคือเดินเข้ามาแล้วเอาเส้นออกไปได้เลยใช่ค่ะคราวนี้นอกจากนั้นคือลดเวลาการทำงานของพี่ๆช่างออกไปได้เป็นจาก30วันแค่1วันคุณเดินเข้ามาที่ยูโรเซียเมนทอนซัพพลายคุณก็ได้เส้นเข้าไปให้กับตอบโจทย์โครงการรีสอร์ทที่เขากำลังจะก่อสร้างค่ะ ค่ะนอกเหนือจากเส้นอลูมิเนียมแล้วนะคะทางยูโรเซียเมนทอนซัพพลายก็จะมีพวก material พวก handle พวกมือจับที่จะมา support ในส่วนของด้านอุปกรณ์ที่หลากหลายมากมายตอบโจทย์คือแต่ก่อนพูดง่ายๆ ในจังหวัดภูเก็ตในทางที่เราทำ research มาเฉพาะยูโรเซียเมนทอนซัพพลายนะคะคือช่างที่เขาต้องการ section หรือเส้นพิเศษหรืออุปกรณ์ที่มา support dimension ของยูโรเองอะค่ะเขาจะต้องออเดอร์จากกรุงเทพคราวนี้ออเดอร์จากกรุงเทพอะค่ะพี่ๆช่างเขาต้องรอระยะเวลา 3-4 วันคราวนี้แค่ณตอนนี้อะค่ะพี่ช่างเดินเข้ามาที่ยูโรเซียเมนทอนซัพพลายพี่ช่างได้เส้นอลูมิเนียมกลับไปพร้อมอุปกรณ์ที่วันนี้ซื้อปุ๊บ พี่ช่างไปตัดประกอบที่ร้านได้แบบได้เลยตอบโจทย์งานของเขาได้ณวันนั้นที่เขาเดินเข้ามาหาเราอะค่ะ
สำหรับความร่วมมือกับบริษัทยูโรเซียเมทัลซัพพลายถือเป็นที่แรกของประเทศที่มีการร่วมมือในลักษณะนี้ ดังนั้นขอให้ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ตมีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์และสินค้าที่ทั้งสองบริษัทได้นำมาให้บริการแก่ลูกค้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะคือเรื่องพิมพิชาธรรมพรพิล่านะคะกรรมการบริหารของบริษัทเมืองทองนะคะคือจริงๆอ่ะเราอ่ะเชื่อมั่นจังหวัดภูเก็ต เราออกชุด เมืองทองมิวซีรีส์นะคะตัวนี้เป็นชุดยูโรที่จริงๆตอบสนองการใช้งานของจังหวัดภูเก็ตและการเติบโตของ อุตสาหกรรมของตลาดอสังหานะคะแล้วเราก็เลยอยาก เราจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะของโรงรีดเราจำเป็นต้องมี partner ที่มั่นใจในสินค้าของเราที่จะนำเสนอให้กับ คนภูเก็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาด้วยคำว่าเรามีเส้น เรามีของมีคนมีทุกอย่างที่ช่างในภูเก็ตสามารถที่จะมาเลือกใช้แล้วก็ไปสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานใหม่ให้กับ โครงการในภูเก็ตได้ค่ะประมาณ
ค่ะจริงๆ โรงงานอลูมิเนียมของเราเนี่ยค่ะเมืองทองอุตสาหกรรมอลูมิเนียมเนี่ยจริงก่อตั้งมาประมาณ 43-44 ปีได้แล้วนะคะก็จริงๆทำงานหลากหลายเลย แต่ว่าที่เน้นหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นพวก building construction นะคะจริงเราทำ automotive ทำงานส่วนอื่นอีกหลายส่วน แต่ว่าหลักๆเนี่ยคืองานส่วนนี้ส่วนบ้าน window and door ต่างๆนะคะก็ เรามีลูกค้าประจำอยู่แล้วเพราะ40 43 ปีนะมีลูกค้าประจำตัว Product เนี้ยที่เราเลือกคัดสรรมาสำหรับที่ภูเก็ตเนี่ยก็เพราะดูแล้วว่า area เนี้ยเหมาะกับอะไร แล้วก็ด้วยความที่ทางนี้นะคะ ให้ข้อมูลกับเราด้วยจริงๆ ถ้าเราไม่มี local partner เนี่ยอย่างยูโรเซียเนี่ยเราก็จะไม่ได้ข้อมูลแล้วก็ความต้องการของลูกค้าโดยตรง ก็ต้อง เป็นการร่วมมือที่ดีคือเห็นแล้วก็รู้สึกคลิกกันทันทีว่าเราจะต้องไปได้ดีแน่นอนนะคะ ก็เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์แล้วมั่นใจใน partner แล้วก็มั่นใจในการดำเนินการโดยรวมค่ะค่ะโอเคคืองานอสังหาเราก็ต้องบอกว่าจริงๆมันโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงของโควิดอะไรต่างๆนะคะ มันก็มีผลกระทบ แต่ว่าโดยเทรนด์แล้วยังไงอสังหาเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่ โดยเฉพาะภูเก็ตเนี่ยเราเห็นเลยชัดเจนนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทั้งพูลวิลล่าทั้งโรงแรมอะไรต่างๆนักท่องเที่ยวก็กลับมาแล้ว ดังนั้นทำไมเราถึงได้โฟกัสที่นี่ ความแตกต่างของยูโรเซียก็คือเมืองทองยังไม่ได้ทำชุดยูโรเป็นสต็อกแบบนี้กับใครเลย นี่คือที่แรกของที่แรกเลยแหละไม่ต้องว่าที่แรกของภูเก็ตคือที่แรกของทั่วประเทศนะคะ ก็เป็นความ special มากๆของที่นี่ค่ะ